สวัสดีค่ะ วันนี้เน่จะพาไปทานสิวเหม่นะคะ เป็นร้านโปรดของเน่เลย อยู่ที่นี่เองนะคะ ร้านนี้ก็จะอยู่ที่ใกล้ๆกับตลาดสดในหวันชัยนะคะ นี่ค่ะร้านนี้เลยไปดูบรรยากาศข้างในกัน เขาก็จะมีเป็นพวกเป็ดนะคะ แล้วก็หมูอะไรนะ หมูอบน้ำผึ้งอะค่ะ หรือเขาที่เขาเรียกกันว่าชาชิวค่ะ รายการอาหารก็ปกตินะคะ 58 Hong Kong ดอลลาร์ 60 Hong Kong ดอลลาร์ แล้วแต่เราสามารถที่จะ mix ระหว่างเป็นหมูกรอบกับหมูแดงอบน้ำผึ้ง เพิ่มไข่ หรือว่าจะทานเป็นเป็ดก็ได้นะคะ บวกกับหมูแดงอบน้ำผึ้งอย่างเงี้ยค่ะ ร้านนี้คือเป็นร้านที่เน่ต้องมาเกือบทุกอาทิตย์นะคะ ยอมนั่งรถเมล์เพื่อมาทานร้านนี้เลย อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ เนื้อหมูนี่จะคือแบบยังไงอะ มันนิ่มมากๆอะค่ะ แล้วก็มันมีความหวาน มันมีความกลมกล่อม แล้วก็ซอสของตัวที่เขาราดอยู่ข้างล่างตรงข้าวอะค่ะ เหมือนกับเป็น special soy sauce เป็นเหมือนกับซอสซีอิ๊วขาวอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ต้องทานนะคะ นี่แล้วเน่ก็จะสั่งเป็น milk tea นะคะ เป็นประมาณว่า feel แบบชาเย็นของไทยแลนด์อะไรประมาณนี้ แต่อันนี้ก็เป็นชา Hong Kong ซึ่งอร่อยเหมือนกัน อร่อยมาก ชอบมาก <laughs> อร่อยหมดเลย ไม่ได้ได้เงินจากร้านเขานะคะ แต่ว่าชอบมาค่ะ เช็คบิลเรียบร้อย เบ็ดเสร็จอยู่ที่ 105 ดอลลาร์ Hong Kong ค่ะ แนะนำนะคะ ถ้ามาร้านนี้อย่ามาช่วงเที่ยง หรือเที่ยงถึงบ่ายสองเนี่ย คนจะเยอะมากๆ นี่ขนาดนี่มาตอนประมาณเกือบบ่ายสองแล้ว คนยืนออกันเต็มหน้าร้านเลยค่ะ กินเกลี้ยงเลยนะคะ <laughs> อร่อยค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจมาทานร้านอยู่ที่หวันชัยใกล้ๆกับตลาดสดค่ะ วันนี้เน่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเน่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย